ลักขณาทิคาถา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อะถะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ ที่ตนหลง เมื่อนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด อัปปกาเตมนุสเสสุ เยชนาปารคามิโน ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก อัฏฐายังอิตราปชา ตีระเมวานุทาวติ หมู่มนุษย์นอกนั้น ย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เอง เยจะโขสัมม เยจะโขสัมมทักขาเต ธัมเมธัมมานุวัตติโน ก็ชนเหล่าใด ประพฤติสมควรแก่ธรรม ในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว เตชนาปารเมศสันติ มัจจุเทยยังสุทุตตรัง ชนเหล่านั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยากนัก กันหังธัมมังวิปหายะ สุกังภาเวทะปันทิโต จงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสีย แล้วเจริญธรรมขาว โอกาอโนกมาคัมมะ วิเวกะยัตถะทูระมัง ตัตราภิระติมิจเฉยยะ หิตวากาเมอกินจโน จงมาถึงที่ไม่มีน้ำ จากที่มีน้ำ จงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีความกังวล จงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพาน อันเป็นที่สงัด ซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก เขมาเขมะสรณทีปิกะคาถา พหุงเวสรณังยันติ สัพพะตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิ มนุสสาภยตัชชิตา มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะ สังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจังถังคิกัง อริยัญจักถังคิกังมัคคัง ทุกขูปะสมคามินัง คือเห็นความทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ทวัตติงสาการะปาฐะ อยังโขเมกาโย กายของเรานี้แล อุทธังปาทะตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโทเกสมัตถกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อัตถิอิมัสมิงกาเย ในร่างกายนี้มี เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย นขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นะหารูเอ็นทั้งหลาย อัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมินชังเยื่อในกระดูก วักกังไต หะทะยังหัวใจ ยะกนังตับ กิโลมะกังพังผืด ปิหะกังม้าม ปัปผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังสายรัดไส้หรือไส้น้อย อุทาริยังอาหารใหม่ กะรีสังอาหารเก่า ปิตตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุพโพน้ำเหลือง โลหิตตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสสุน้ำตา วสาน้ำมันเหลว เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาน้ำมันไขข้อ มุตตังน้ำมูตร มัทธเกมัทธลุงคังเยื่อในสมอง เอวะมะยังเมกาโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโทเกสมัตถกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปการัสสะอสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล ทวัตติงสาการะปาฐะ อยังโขเมกาโย กายของเรานี้แล อุทธังปาทะตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธเกสมัฏฐกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อัตถิอิมัสมิงกาเย ในร่างกายนี้มี เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย นขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นะหารูเอ็นทั้งหลาย อัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมิญชังเยื่อในกระดูก วักกังไต หะทะยังหัวใจ ยะกะนังตับ กิโลมะกังพังผืด ปิหะกังม้าม ปัปผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังสายรัดไส้หรือไส้น้อย อุทาริยังอาหารใหม่ กะรีสังอาหารเก่า ปิตตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุพโพน้ำเหลือง โลหิตตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสสุน้ำตา วสาน้ำมันเหลว เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาน้ำมันไขข้อ มุตตังน้ำมูตร มัทธเกมัทธลุงคังเยื่อในสมอง เอวะมะยังเมกาโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธังปาทะตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโธเกสมัฏฐกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปการัสสะอสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล